พี่น้องเบิ้งดูคนขับน่ะ มือเศร้าของแต่ว่า บูมไปได้เสยไปได้จังไดครับน่ะเอามือที่สามขับครับนะเห็นบ่ มือที่สามมาขับเลยเห็นไหม มือที่สามนะครับลงรางก็อย่างนี้แหละคนมีฝีมือเนาะ เขาเรียกว่าคนมีฝีมือเวลาลงรางเขาก็จะทำกันอย่างนี้แหละครับ ทั้งฝนทั้งอะไรนี่เยอะแยะไปหมดเลยวันนี้โอ้ยอุปสรรคในการทำงานเนาะ แต่ก่อนก็ไม่ตกนะฝนนะวันนี้ตกดีจริงๆนี่ดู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  ดูพี่น้องดู ดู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 คนคนขับเคนให้หน่อย ดูดูที่ดูที่เท้านะ ดูดูนะเห็นไหม โอ้ยไม่ใช่ธรรมดานะฝีมือเนี่ยอันนี้โอ้ยฝีตีนเนาะ เขาเรียกว่าฝีตีน เห็นไหมยกขึ้นมาละ
อยู่ในทุกคนเลย อ๋อ
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เขาไม่เรียกว่าไม่ใช่ฝีมือนะนี่ฝีตีนนะ อืม มันมันไม่ใช่ฝีมือนะฝีตีนนะเนี่ยเอาเห็นไหม โอ้ยไม่ธรรมดาเลยนี่พี่น้องเอ๋ยดูอ่ะหนูเห็นไหมไหมมือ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 ขับเคนนะมือที่สามนั่นน่ะ โอ้ยนี่แหละเขาเรียกว่าฝีตีนนะไม่ฝีมือ เออ นะ ลงมาลงมาละ ฝนน้ำร้อนหน่อยเห็นไหม ดูดูดู ดูดูมีการเร่งเครื่องได้ด้วยนั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมโอ้ยคนอะไรวะ ใช้ฝีมือคนอื่นแต่นี่ใช้ฝีฝีเท้าโอ้ยพี่น้องเนาะนี่แหละก็เรียกว่าโอ้ยคนเก่งเนี่ยนี่เห็นไหม คนเก่งฝีมือขนาดไหนดูเอาเองเห็นไหม คนเก่งคนเก่งคนเก่ง เก่งจริงๆฝีมือนี่ ของเรายังอ่อนหัดอยู่นะพี่น้อง
ว่ากูว่านะ เนี่ย ตีมาก
ฝีตีนฝีตีนไม่ใช่ฝีมือนะ
ตีตีมันแบบ ไม่ต้องใช้แล้วไม่ได้
โอ้ นู่นเห็นไหม ดูก่อนนะไอ้นี่ โอ้โหโอ้โห
จริงนั่งต้องเรียนวิชากันเล่าแล้ว